วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนักเตะที่น่าซื้อมาเก็งกำไรประจำสัปดาห์ มาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้มีตัวไหนน่าดองบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ Cookie Land Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง Cookie Land Shop โหลโหลโอเคครับ สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนักเตะที่ราคาต่ำสุดของ หนึ่งร้อยเจ็ด กันต่อดีกว่าครับ ตัวที่ราคาต่ำสุดในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นบูโน่กิมไลนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะ อยู่ประมาณ สองพัน ล้านครับ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ ถือว่าราคาลงค่อนข้างมากเลยนะ แล้วก็จะมีเดยอง กาตูโซ่นะครับที่ผมอยากจะแนะนำอาทิตย์ที่แล้วครับ ผมแนะนำให้ซื้อราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ล้านใช่ไหม แต่ว่าในสัปดาห์นี้ครับ นักเตะราคาลงค่อนข้างมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะ ซี ดี เอ็ม แล้วก็ Center Back นะครับ เพราะว่านักเตะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนาะ ซี ดี เอ็ม ก็จะมีนี่ครับ มี สาม ตัวนะ แล้วก็ เอส เจ ด้วย ส่วนตำแหน่ง Center Back ก็มีประมาณนี้ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม Center Back ซี เอ เอ็ม เนี่ยผมรู้สึกว่าราคาค่อนข้างต่ำนะ ในสัปดาห์นี้ครับ นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ผมแนะนำเป็น สาม ตัวนี้นะ ก็จะมี บูโน่ กิมไลครับ เพราะว่าราคาต่ำมากๆเลย ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวอื่นครับ แล้วก็จะมีเดยองแล้วก็กาตูโซ่เนาะ ถึงราคาไม่ต่ำเท่าบูโน่ กิมไลครับ แต่ว่านักเตะเนี่ยสามารถเอาไปแลกโทเค็นได้นะครับ ดังนั้นก็ขอติดดาวไว้ก่อน ส่วนนักเตะโคนีออเนี่ย ผมว่าไม่ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อก็ซื้อได้นะ เพราะว่าราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ล้าน แต่ว่าผมจะไม่แนะนำแล้วกัน แต่แนะนำเป็น สาม ตัวนี้ครับ เดยองผมว่าน่าสนใจสุดแล้วนะ เพราะว่านักเตะใช้งานได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก กันต่อครับ โอเคครับ มาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ครับ เดี๋ยวผมจะดูมูลค่าต่ำสุดนะว่าจะเป็นใคร หนึ่งร้อยหก ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้แนะนำใครเลยใช่ไหม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ครับ ก็จะมีกิฟต์ไว้นะครับ ราคาต่ำสุดในตอนนี้ อุ้ย ราคาน้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านอีกท่านผู้ชม แล้วก็จะมีหลุยส์คอสตาครับ ดิเบล่า กิมมิด ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะว่าจะมีตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะซะส่วนใหญ่นะครับ หลุยส์คอสตาเหรอ หลุยส์คอสตาเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกโทเค็นได้นะครับ ดังนั้นผมขอติดดาวไว้ก่อนนะ แล้วก็ดิเบล่า กิมมิดครับ เพราะว่าราคาต่างกันไม่มากนะ ผมว่าช่วงช่วงท้ายกิจอะนักเตะอาจจะได้ใช้แลกนะครับ ดังนั้นครับใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น สาม ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูตัวอื่นก่อนนะว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง โอเคสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ผมก็แนะนำประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มาลุยกันต่อกับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สัปดาห์นี้จะเป็นใครนะครับราคาต่ำสุด นักเตะกิจกรรมโฮลี่เนี่ยก็ลอยแพไปแล้วนะ โอ้ย ผมชอบกดติดกดติดนักเตะนะผู้ชม โอเค โอ้โห ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ซี เอ เอ็ม เกือบหมดนะแล้วก็มี เอส ที บางตัวนะครับที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนาะต่ำสุดตอนนี้ก็จะเป็นคานุนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบล้านนะครับราคานุผมขอติดดาวไว้ก่อนนะเพราะว่าราคาต่ำมาก แล้วก็จะเป็นนักเตะจากกิจกรรมลาลิก้านะครับ อืม เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะว่ามีใครอีกไหมที่น่าสนใจ โอ้โหโอนาน่า โอนาน่าก็อยู่ในช่วงต่ำสุดนะครับเอาเอาให้ก่อนแล้วกัน ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกดูเองได้นะนักเตะที่แบบอยู่ในช่วงราคาต่ำสุดครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำนักเตะที่ราคาต่ำสุดของ นักเตะ โอ วี อาร์ นั้นๆนะ อืมผมจะเป็นแนวนั้นครับเพราะว่า การันตีกำไรประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าแบบ อี เอ ไม่ปรับราคานักเตะลงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับอุ๊ย โอเว่นก็น่าสนใจนะ ที่ผมไม่ค่อยเอานักเตะที่แบบราคาสูงๆอยู่แล้วเพราะว่านักเตะมีโอกาส ราคาลงครับถ้าจะขึ้นก็แบบขึ้นฮวบๆเลยนะแต่ว่าถ้าจะลงเนี่ยก็คือแบบโอ้โหลงดิ่งเลยนะครับดังนั้นผมเลยแบบ เอ่อเน้นชัวร์ดีกว่าอืมเน้นทำกำไรแบบชัวร์ๆครับถ้าเพื่อนๆแบบ เอ่ออยากได้กำไรมากๆก็แนะนำนักเตะที่ มีมูลค่ามากนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงราคาต่ำสุดเนี่ย อืมเราจะได้กำไรดีครับ ในสัปดาห์นี้ผมก็แนะนำเป็นบางตัวนะ สำหรับนักเตะที่ราคาสูงๆอยู่แล้วนะครับ โอเคส่วนนักเตะราคาต่ำๆก็จะมีตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ซะส่วนใหญ่ครับก็จะราคาประมาณนี้แหละประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านครับราคาขึ้นลงอยู่ในช่วงนี้เนาะ ถ้าเราจะเอากำไรนะก็กำไรตัวละ สิบล้าน ยี่สิบล้านก็โอเคแล้วนะถ้าเพื่อนๆพอมีทุนนะครับ โอเคครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับผมก็จะแนะนำเป็นคานุนะครับแล้วก็นักเตะในกิจกรรมพิทบีทนะครับสำหรับนักเตะในกิจกรรมพิทบีทเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อราคาไม่สูงกว่าหกร้อยล้านนะครับก็จะมีไคเวิร์ดแล้วก็แมดิสันนะครับ ลุงเบิร์กเหรอลุงเบิร์กก็เกือบได้นะครับถ้าลงมากว่านี้นิดนึงนะ ก็จะแนะนำเป็นสามตัวนี้เนาะสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ครับ มาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูมูลค่าต่ำสุดของหนึ่งร้อยสี่ดีกว่าว่าจะเป็นใคร ตอนนี้ผมไม่ผมไม่เห็นนักเตะในกิจกรรมโฮลี่เลยนะ นักเตะในกิจกรรมโฮลี่เนี่ยก็ลอยลามแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับราคาต่ำสุดของ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม เนาะ เพราะว่านักเตะไม่ค่อยเป็นที่นิยม โอเค ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูนักเตะกิจกรรมโฮลี่ก่อน หาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวนี้หาไม่เจอเลย โอ้โห หาไม่เจอจริงด้วย หายไปไหนไม่รู้นะครับ ราคาน่าจะขึ้นแล้วเนาะ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ วานาเกน สำหรับวานาเกนเนี่ย ผมรู้สึกว่านักเตะก็ดีนะ สามารถใช้งานได้ด้วย แต่ว่า ซี เอ เอ็ม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมาสิ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ นักเตะจากลาลิก้า นักเตะหนึ่งร้อยสี่เนี่ยก็ราคาค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะเป็นโลสกี้ครับ โลสกี้เนี่ยผมแนะนำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะนะ ถ้าใครแบบว่าไม่ร้อนเงินนะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อโลสกี้ดองไว้เลย ตอนนี้ผมก็ดองโลสกี้อยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็มีใครอีก ก็จะแนะนำเป็นนักเตะในกิจกรรมพิทบีนะครับ โลสกี้เนี่ย ผมแนะนำที่สุดแล้ว เพราะเป็นนักเตะกิจกรรมพิทบีที่ราคาน้อยมากๆ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตพิทบีตัวอื่นครับ ก็อยู่ประมาณ สามร้อย ล้านนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องขึ้นครับสำหรับโลสกี้นะ เพราะว่าโลสกี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกโทเค็นได้ด้วย แล้วก็ราคาต่ำมากๆครับ ส่วนนักเตะตัวอื่นนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อตัวที่สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวขอดูดูเยส เฮ้ย นูนเยสก็ราคาต่ำสุดนะช่วงนี้ อืม โอเคครับ สำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ผมก็แนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ มาต่อกับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม พิทบีครับ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ตัวละ สามสิบ โทเค็นนะครับ ถ้าเราไปซื้อ หนึ่งร้อยสี่ เนี่ย เราจะได้ หกสิบ โทเค็นนะครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยสี่ จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ราคาจะถูกกว่าเพื่อนนะ นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบ เอฟ ซี Coin นะครับ ใช่ใช่ใช่ ก็คือโรสกี้นั่นแหละ ทำให้เราแลกนักเตะถูกลงนะครับ หรืออันนี้ก็ spoil spoil ผมอวยแต่โรสกี้นะ เพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ย มีโอกาสราคาขึ้นสูงมากครับ โอเค สำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ครับ ผมก็ไม่แนะนำตัวไหนแล้วนะ เพราะว่าผมแนะนำนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ตั้งแต่ เอ่อ ราคา สิบเก้า เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะ ถ้าใครซื้อตามผมก็นี่แหละครับ สี่สิบ ล้านอ่ะ ท่านผู้ชม โอ้ได้กำไรประมาณตัวละ ยี่สิบ กว่าล้านเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านนะ อันนี้เป็นราคาโดยประมาณนะครับ โห บางตัวก็ขึ้นไป แตะห้าสิบล้านเลยนะครับ ถ้าใครซื้อตามก็อิ่มหนำสามล้านแล้วเนาะ อืม โอเคสำหรับหนึ่งร้อยสามผมก็ไม่แนะนำตัวไหนแล้วนะ เพราะว่า ราคาขึ้นสูงแล้ว ถ้าใครแบบดองยาวๆไว้ได้ก็แนะนำให้ดองยาวๆนะครับ บางตัวนะ มาต่อกันที่นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง ครับ ถ้าผมพูดมากเกินไปก็ขออภัยด้วยนะ หนึ่งร้อยสอง ตอนนี้ก็ราคาขึ้นแล้วครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะที่ผมแนะนำว่าให้ซื้อตอน สิบเก้า เอ็ม ใช่ไหม เพราะว่า หนึ่งร้อยสอง อ่ะราคายังไม่ขึ้นครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง ราคาขึ้นแล้วนะ ถ้าใครซื้อก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่ำสุดของ หนึ่งร้อยสอง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ บางตัวก็ยังจะไม่ได้กำไรนะ ถ้าขายราคาสูงสุดก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อแบบพวกนักเตะจากลาลิก้าเนี่ยที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามสิบ ล้านนะครับ ก็ได้กำไรแล้วเนาะ โอเคสำหรับ นักเตะหนึ่งร้อยสองผมก็ไม่แนะนำตัวไหนแล้วนะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือเหล่านักเตะที่ผมอยากจะแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ สูงสุดก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่ เนาะ เพราะว่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยสาม ลงไปเนี่ยราคาขึ้นหมดแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด ก็จะแนะนำเป็น สาม ตัวนะครับ เป็นนักเตะ ซี ดี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีแกตตูโซ เดยองนะครับ ที่สามารถเอาไปแลกโทเค็นได้ ส่วนบูโน่กิมไลเนี่ย ราคาต่ำมากๆครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำนะ แต่ว่าน่าจะถือนานหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าในกิจกรรมหน้าครับ กิจกรรม ที โอ ที เอส เนี่ย จะมา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด หรือเปล่า ถ้ามา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เนี่ย ผมก็แนะนำให้ขายก่อน เอ่อ ขายก่อนถึงกิจกรรมนะครับ เพราะว่ามีโอกาสราคาลงนะครับ เพราะว่า ถ้านักเตะ โอ วี อาร์ สูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ย นักเตะ หนึ่งร้อยเจ็ด จะราคาลงครับ แล้วก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก จากกิจกรรมพิทบีทเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็เป็น สาม ตัวเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเลือกซื้อตัวไหน แล้วก็จะมีนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ครับ นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ผมก็จะแนะนำเป็นคานุนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาน้อยกว่าเพื่อนมากๆเลย แล้วก็นักเตะในกิจกรรมพิทบีทครับ ก็คือไคเวิร์ดกับแมดิสันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงราคาต่ำสุดแล้ว ก็แนะนำให้ซื้อตอนราคาต่ำกว่า หกร้อย ล้านนะครับ แล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ สุดท้ายครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ก็จะมีโลสกี้แล้วก็วานาเกนครับ ที่เป็นนักเตะที่ใช้งานได้นะ แต่ ซี เอ เอ็ม ส่วนใหญ่ก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นเนาะที่ผมบอกไปก็คือ ราคานักเตะจะน้อยกว่า เอ่อ ตำแหน่งอื่นๆนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือนักเตะทั้งหมดที่ผมดองไว้นะครับ ก็จะมีบิลลิ่งด้วยนะ แต่ว่าบิลลิ่งเนี่ยผมซื้อราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามร้อย ล้านเนาะ ราคาต่ำสุดครับ บิลลิ่งก็อยากจะแนะนำเหมือนกันนะ เพราะว่าราคาก็อยู่ในช่วงต่ำสุดนะครับ และที่ผมภูมิใจเสนอมากเลยก็คือโลสกี้ครับ ผมว่าถ้าเพื่อนๆซื้อราคาต่ำกว่า เอ่อ สองร้อยสามสิบ ล้านเนี่ยก็คือดีเลยครับ แทบจะการันตีกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หรือว่าถ้าใครทานซื้อตอน สองร้อยสิบสี่ ล้านเนี่ย เหมือนผมนะ ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ เพราะว่ากำไรแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นนักเตะ หนึ่งร้อยเก้าแปด เก้าเจ็ด นะครับ อืม ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับนักเตะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เนี่ย เราสามารถเอาไปแลกเหรียญได้นะ ถ้าราคาไม่ขึ้นครับ หรือเพื่อนๆรอไม่ไหวก็เอาไปแลกเหรียญได้นะ หรือว่าถ้าใครรอไหวก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นครับ นักเตะก็จะราคาขึ้นประมาณนี้แหละ เหมือนนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม นะครับ ใช่ โอเค วันนี้ครับผมก็ลงทุนไปประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหานักเตะซื้อเก็งกำไรไว้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย